สบายดีท่านผู้ชมมาเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำกัน มีซิวหนึ่งเม็ด ไข่เจียว หากระเจียวห่อนๆเนาะมาเด้อมาเด้อแซ่บๆ ไข่เจียวใส่ผักบัว ไข่เจียวผักบัวไผเคยกิน ต้องจับนึ่งขึ้นเดี๋ยวท่านผู้ชมสิบ่เห็น เข่าอยู่ข้างใน เอาไข่ทับไว้ ทุกคนได้ยังกินข้าวน้อ เจียวเองกินเอง ตอนเจียวบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เจียวแบบธรรมดานี่แหละเอาผักบัวใส่เนาะ ใครอยากเห็นวิธีเจียว คอมเมนต์มา เดี๋ยวมื้อใหม่คันว่างสิเจียวให้เบิ่ง ต้องจับไว้มันจะงาม เดี๋ยวเห็นข้างล่างมันสิหมดเนาะ ช่วงนี้บ่ได้อัดคลิปนานนาน ห่างหายจากการอัดคลิปไปสิเป็นสองเดือนแล้วเนาะ ไข่เจียวฮ้อนๆไข่ก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อนเข้ากันเข้ากัน ของแถม สองเม็ด มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ สองเม็ด วักนา บ้านเขาปังกระดง กระดงครึ่ง ให้ทายว่าใครจังหน่วยเนี่ย สามหน่วย แต่หน่วยน้อยเบอร์ เบอร์หนึ่งบ่หน่วยหน่อยเบอร์หนึ่งบ่ ไข่เบอร์หน่อยเผอิญเบอร์หนึ่งเนาะ แต่เบอร์ใหญ่ชุดเผเบอร์ศูนย์ ข่อยก็ค่า บางเทื่อก็งงตัวเองเหมือนกันได้ กินข้าวเป็นหยังต้องอัด อัดคลิปตัวเองหั้นนะ เมื่อละครั้งหนึ่ง คันบ่อัดคลิปนะ มันเหมือนว่ากินบ่แซ่บเนาะ อัดไปนำเว้าไปนำเหมือนแบบว่า ท่านผู้ชมเป็นคนเบิ่งเฮาก็เป็นคนกินเหมือนแบบว่าได้เว้าได้คุยกันจังซี้นะ อืมกินข้าวก็แซ่บ บ่เชื่อลองอัดเบิ่งเด้อ ลองอัดไปนำเว้าไปนำเฮ้ย กินข้าวนี่บ่อยากหยุดเลยแหละ กินอยู่หลังบ้าน ผู้ปล่อยคุณยานั่งเบิ่งโทรทัศน์ บ่ได้เอาน้ำมาแคนบัดนี้ อืมข้าวก็ตกปาก คนโบราณบอกว่าเวลากินข้าวตกปากเนี่ย มีคนอยากนำบ่ เนาะ แม่นหรือบ่แม่นก็บ่รู้ได้ยินแต่ โบราณเพิ่นเว้า เว้าตามเนาะ ยุงก็กัดบัดนี้เฮ็ด คนก็กินข้าวยุงก็กินคน คนก็สิมาบัดนี้เฮ็ด ต้องฟ้าวกินข้าวไป แค่แล้วไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิมีคลิปหยังมาให้เบิ่งก็ ติดตามคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปละบ๊ายบายสบายดี